บ้าจริงๆ บ้าจริงๆ โอ้โห นี่คือให้เพื่อนร่วมทีมมาแบบ ตั้งแต่ช็อตแรกที่ผมจะบวกแล้วมันไม่บวก หนีหนีหนีพอโดนบังคับบวก ไม่สนใจเพื่อนอีก แล้วอยู่ๆพอผมหันกลับไปบวก หนีไปนู่นละ โอเค ไอตัวเลขนี่คือ1 2 3นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูวิธีการเล่นเขาอีกทีหนึ่งนะ เอ๊ะ หรือเปล่าเพื่อนไปลงไหนอะ โอเค ผมผิดเองอันนี้ โอเค ไม่มีใครลงข้างเรา ไม่มีใครลงตรงจุดผมงั้น โอเค เดี๋ยวตามไปเพื่อน เดี๋ยวจะฟาร์มให้เต็มที่เลย เก็บดิ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ผมหยิบอะไรมา อู้หมาหอน โอเค อันนี้ teleport ผมเอาตัวรอดได้ฮะ แต่ มันต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วย นี่ผมเอาหมาหอนมานะ หมาหอนคือสามารถทำให้ผมมองเห็น เฮ้ย เดี๋ยว พายุน้ำแข็งเหรอ ขอยิงเล่นก่อนดิ เดี๋ยวรอให้เวทอันแรกรีก่อนฮะ ไม่เอา ไฟวะ เดี๋ยวนะ น้ำแข็ง อ๋อ น้ำแข็งท่าแรกมันเป็นไอ้นี่ เออ แล้วผมเอาไฟดีกว่า ไฟคอมโบกับลมได้ฮะ เดี๋ยวต้องไปรวมตัวกับเพื่อนแล้ว ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ชับชับ อ่าฮะ ไฟ เป็นพายุไฟ อันนี้คอมโบด้วยกันได้ น้ำแข็งท่าแรกมันปล่อยรอบตัวนะฮะ แต่ว่าท่ายิงของมันอะดี อ่ะท่ายิงไฟนะฮะท่ายิงไฟคือปล่อยออกไปทีเดียวเลย แต่ว่าท่ายิงของน้ำแข็งมันเป็นธนูน้ำแข็งอะผมสามารถชาร์จแล้วก็ ยิงอัดศัตรูได้แบบอย่างแรงนะ ถ้าไม่ดีเลย <laughs> ถ้าไม่แหลกแล้วก็นะ โอเค โอเค ขอเก็บอันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนแล้ว เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆฮะ นี่อะไร ถุงมือลมอัปเกรด ขอเปิดนี้หน่อย ไม่เอา เช็คศัตรูสิ โบ โอ้ แฮะไอเล็กๆเล็กๆด้านซ้ายนั่นคืออะไรอะตรงกลางน่ะ ไปแล้วไป ติดทุกอย่างเลยขอโทษขอโทษ อันนี้เป็น passive skill ประจำตัวของผมอะ หืม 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 ผมไม่ได้กดปุ่มอะไรเลย ทำไมถึงหอน หลอน ใครช่วยเล่นเนี่ย อะไรครับเนี่ย ว่าจริงแป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่สักครู่ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะถ้าเพื่อนมีหมาหอนเหมือนกันผมเอาออกนะ รู้งี้เมื่อกี้เอา teleport มาฮะ น้ำแข็ง ขอดูก่อนท่าผมไม่เคยเล่นธาตุอื่นครับผมเล่นธาตุไฟเป็นหลัก แล้วว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ธาตุลมเพราะว่าจะเก็บเวทอื่นฮะ หมายถึงว่าผมต้องเล่นธาตุลมให้ได้เลเวล6ผมถึงจะปลด rune นะฮะ จำเป็นสำหรับผมแหละ talent ข้างบนฮะ เลเวลต่อไปต้องใช้ลมเลเวล6ฮะ แล้วผมไม่ได้เล่นธาตุอื่นเลย Sorcery เป็น Flash Freeze อ๋อท่านี้ คนที่อยู่ในบริเวณ จะติดแช่แข็งโอเค อ๋อไม่ที่ผมเปลี่ยนให้ดูคือนี่ถ้ายิงมัน แรงนะฮะอุ้ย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  เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยคือเพื่อนมีท่าไอ้นี่แล้ว มีท่าหอนแล้ว บินขึ้นไป dash ไม่พ้นด้วย ไปแล้ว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  รู้อย่างนี้ผมเอา teleport ไปดีกว่า โอ้ อย่าตายตั้งแต่ต้นงี้ไม่ work ไม่ work กินยากัน โอ้เขตอยู่แค่ตรงนั้นนะ มาแล้วเพื่อน รอด รอด เสียยา2 ขวดรอดไอ้บ้าเอ้ย มัวแต่อธิบายเกมนะเมื่อกี้ What's that เอ้ยอย่าแหลก เอ๊ะ เออ แหลกเห็นไหมวับวับมาเมื่อกี้เห็นไหม เอาเพราะมันดีกว่า โอเค อยากบวกมากเลยเนี่ยผมอยากรู้ว่าทีมเนี้ย work ไหมเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วอย่าแหลก <laughs> ทำไมวันนี้แหลกอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเกมนี้โอเคนะสนุกดีฮะผมเล่นถึงตี 2:30อะเมื่อวานอะ จากการที่กลับมาถึงผมก็มาลองเล่นปุ๊บ กะว่าจะเล่นเกมเดียวฮะตอน4 ทุ่มโหยาวเลย ยาวเลยครับ หินเหรอหินก็ combo ไม่ได้แฮะ เออเอาไปเลยคือมัน combo ไม่ได้แต่ว่ามันตีแรงมากฮะ แต่กระสุนมันก็จะช้าหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ว่ามัน work ในระยะประชิดอะไรอะไรอะไร เดี๋ยวนะ ผมหาทางเปลี่ยนเอาอันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเห็นไหมแรงไหมเกาะผมไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่โดนเว้ย พายุ ไม่เห็นเหรอเพื่อน ตาย ฮ่าฮ่าโทษทีฆ่ากันแรงเหมือนกันว่ะ โอ้ยโอ้ยผ่านไฟงอกแล้วงานงอกแล้ว อะไร บิน เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โดด ไปไหนวะไปไหนวะ เขาจะตายแล้วสู้ไปก่อนนะคงไม่มีใครตุ๋ยนะ พายุ เฮ้ยหายตัวไปไหนวะ โอ้ยโอ้โหแหลกแหลกแหลก โอ้โหพระคุณ สนดีนักสนดีนัก นี่มันเปิดศึกกับผมก่อนนะ นี่แน่พายุ ตายเรียบร้อย combo ฮะ combo คือถ้าพายุของผมมันจะดูดศัตรู เพิ่มมันไม่ใช่แค่ดูดแค่ศัตรูมันดูดทุกคนนะ นี่ไงโซนดีนัก โซนดีนัก เฮ้อ แลกด้วยชีวิตไงจ๊ะโอ้โห ไอตัวที่มีไฟด้านหลังก็คือไฟเลเวล6ฮะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือ ที่ผมใช้ถุงมือไฟเนี่ยผมคุ้นเคยกับเวทไฟอย่างดีฮะ เจอ combo เมื่อกี้เข้าไป เอาไงครับ เฮ้ยมึงจะบวกเหรอถามจริง ได้ โอ้โห พ่อคุณ ผิดกับทีมเมื่อกี้เลยนะ ทีมเมื่อกี้หนีอย่างเดียวนะฮะ ในขณะที่ผมเข้าไปบวกแม่งหนีนะ พิษดีไหมอ่ะแม่เฮ้ยแต่โอเคโอเค ไฟก็ยังโอเคฮะจ้าพ่อคุณ ว้าย นี่ผมไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยนะ เห็นไหมมันเขียนว่า crossing แล้วก็ไอตัว เลขศูนย์นั่นคือผมยังยิงใครไม่ตายเลยนะ แปลว่าเมื่อกี้ผมทำได้แค่ ช่วยเหลือ มา อ๋อ อย่าแหลก ตาย ไปไหน จะหนีไปไหน ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไง เออ ตายยัง ตายยังวะ อ๋อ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 แรงแรงแรงจำเออโอ้ยแหลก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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปไหนละ ผมไม่มีโล่ละ โอ้เยอะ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  โอ้ยคนละทีมนี่ว่า ไม่มีที่เพิ่มเกาะเลยครับ โอเค เอาไปบู๊ต่อฮะ ผมว่าศัตรูมาด้านหลังผมแล้ว มีที่เพิ่มเกาะหน่อยไหมเพื่อน ขอหน่อยเด ไม่มีว่ะ งานงอกแล้ว สายฟ้าเหรอ เอาฮะ เพราะมันแรงกว่า ปัญหาคือมันคอมโบกับพายุได้ฮะ แต่ว่า อู้ยตายแล้ว ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะชิงแชมป์กันแล้ว เพื่อนหอนให้ดูหน่อยดิเพื่อน โอเค ดีมาก เฮ้ย เจ๋งว่ะเพื่อนสายบู๊เนี่ยผม เฮ้ยแหลกแหลกแหลก ไม่เจ๋งตรงเนี้ยผมแหลก ว้าว ว้าวเลย ถ้าโจมตีหลักผมยังเบาอยู่เลยฮะ เป็นเข็มขัด ขั้นห่วยๆอยู่เลย โอเคศัตรูมาแล้ว น่ะถ้าเป็นพายุสายฟ้ามันจะเป็นเมฆดำกันนะ เฮ้ย มีคนทางนี้เหรอ ได้ อย่าไอ้โอ้ยแหลกแหลกอะไรตอนนี้ เจอแล้ว ว้าว เต็มหน้าเลย ไม่ตายเหรออ๋อตายตายตาย หืม โอ้ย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 จังหวะโบเมื่อกี้แหลกไอ้บ้าเอ้ย Help me Help me I have family ช่วยกูด้วย ดีฮะขอบคุณฮะ เย้ย เย้ย ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ เฮ้ยผมไม่เห็นมันอ่ะ เขาอยากฆ่าเขาอยากคิวอ่ะมันอยู่ไหนวะ เจอแล้ว แหลกอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน โอ้ยยิงด้วยไฟโดนตัวเองด้วย เหลือ5แปลว่าฝั่งนู้นยังเหลืออ้าวโอเค มาเหลือตัวเดียวด้านบนแล้วป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถุงมือทองเมื่อกี้มา โดน ยิงไปยิงไป หลบดิอะไรเล่า แม่ น่ารำคาญจริงๆเลยไอ้ทิศ กูมองไม่เห็นเลยว่าใครอยู่ตรงไหนเนี่ย เหลือแค่เอ็งเนี่ยไอ้อยู่บนฟ้าเนี่ย ลงมา ลงมา ไอ้บ้าเอ้ย เออแค่นั้นแหละ เออแค่นั้นแหละ โอ้ย เฮ้ย กะจังหวะตอนที่มันลงมาผมจะใช้พายุดูดไม่ให้มันไอ้นี่ขึ้นไป เกิดอาการดีเลย์ขึ้นมาซะอย่างนั้น ฆ่าใครไม่ได้เลยถามจริง รอบนี้เล่นแย่แล้วแต่ก็ยังแชมป์เออเนาะ ติดทุกอย่างจริง ไม่ได้ปามาหลายวันโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับบิดครับ ขอบคุณครับยิ้ม โกรธปาบิดใส่ซะเลย ไม่ได้เลยฮะ วินัยสำคัญมาก ขอบคุณครับยิ้มขอบคุณสำหรับบิดนะครับ ถูกใจสำเนียงจริงๆ บ้าบอ